อย่าลืมกดlike กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป Deck Profile ค่ะ ของแคน Angel Feather ค่ะ ที่เติมของ วี บี ที สิบสอง เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นของใหม่ซะส่วนใหญ่เลยสำหรับ deck นี้ ก็สไตล์เดิมค่ะ ทำให้ทุกคนเล่นแล้วก็จัดตามง่ายมากที่สุดนะคะสำหรับ Angel Feather ค่ะ เหมือนเป็นชุดที่ไม่ต้องทำอะไรเลย เหมือนซื้อ complete ชุด สิบสอง และเล่นได้เลย อันนี้เรื่องจริงมาก เพราะว่าในนี้ไม่อ่าใน deck เนี่ยแทบจะไม่ได้ใส่ เอาเป็นว่าไม่ได้ใส่ตัวเก่าเลยดีกว่า ไม่มีเลย เพราะว่าถ้าใส่ตัวเก่าก็ถูก reprint มาให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือไม่ต้องซื้ออะไรเลย สามารถซื้อให้ complete ในชุด วี บี ที สิบสอง ก็คือซื้อสี่กล่องสามารถจัดอันนี้เล่นได้เลย อ่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยว่า Deck Angel Feather เนี่ยในนี้มีอะไรบ้างนะคะ ไปเริ่มที่เกรดหนึ่งกันเลยไอเกรดศูนย์สิ เกรดศูนย์ก็จะใส่เป็น Medical Kit Angel นะคะ ใส่มาหนึ่งใบ เป็นตัวเริ่มใบใหม่ค่ะ แล้วก็เป็น Critical Trigger ค่ะ อันนี้จะเป็นคีที่เป็น พี จี ด้วยนั่นเอง ก็จะใส่เป็นตัวของ Black Spark มุงขานะคะ ใส่มาสี่ใบ ก็ พี จี ห้ามใส่เกินสี่นะสำหรับการ์ดที่อยู่ในกอง ส่วน Protect เนี่ยจะไม่นับรวมกับ พี จี ในกองนะคะ ก็อย่าสับสนกันนะ บางคนเนี่ยถามว่าเราใส่คีเนี่ยเราอัดเต็มคีเต็มที่เลย แล้วอยู่ดีไปเผลอใส่ดอ พี จี อันนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าใส่อันนี้สี่แล้วจะเพิ่มดอ พี จี ไม่ได้แม้แต่ใบเดียวเลยนะ ใบถัดมาจะเป็น Critical Hit Angel ค่ะ สี่ใบ แล้วก็คีอีกแบบหนึ่งค่ะ เป็น Pinky Dangerous สี่ใบ และ Heal Trigger ค่ะ เป็นตัว Heal Art ใหม่ Dancing Angel ก็คือทั้งหมดในเกรดศูนย์นี้ไม่ต้องซื้อจากชุดอื่นค่ะ อยู่ใน วี บี ที สิบสอง หมดเรียบร้อยเลยค่ะ จัดง่ายมากสำหรับ Angel Feather เนี่ยเราอัดคีสิบสอง Heal สี่นะคะ ซึ่งเราสามารถเล่นคีสิบหกได้นั่นแหละ แต่ว่ารับกับความเสี่ยง ตรงที่ถ้าเราต้นเกมแดมมาเผลอไหลเจออีกฝั่งเช็คคีเกรดหนึ่งเช็คคีเกรดสองเช็คคีเกรดสามเช็คคีอะไรเงี้ย แล้วเราบังเอิญเริ่มหลังเราก็ตายได้อยู่เหมือนกันนะ แล้วก็เลยเอาฮิวเนี่ยนะมาช่วยฮิวกันดีกว่า จะได้ไม่ต้องแบบไปพึ่งแบบว่า อุ้ยทำไงดี แบบต้องตก trigger งั้นไม่งั้นกัดไม่ได้อะไรอย่างงี้ แล้วแบบบางทีเราชินกับ deck อื่นที่ไม่ใช่ Angel อย่างงี้ใช่ไหม เราอาจจะต้องแบบพึ่งฮิวบ้างในจังหวะที่แบบ อุ้ย final heal รอดอะไรเงี้ย ก็ติดไว้เหอะดีที่สุดนะคะ ยังไง deck มันก็ตีคนตายได้ เรามีบวกคีมี rescue มีทำอะไรทุกอย่างเพื่อเอา trigger เนี่ย เอาคียังไงมันก็ออกได้ ถ้ามันออกเราก็ตีเขาตายดี เพราะเราค่อนข้างที่จะตีแรงมากๆสำหรับ Angel นะคะ ถึงจะเป็น deck สาม wave ก็ตาม ก็คีสิบสองพอค่ะ ถ้าบ้าจี้คีสิบหกมันก็เล่นได้ แต่ยึดถึงในหลักสถานการณ์จริง ถ้าเขาไม่ตายเราจะเป็นฝ่ายตายเอง ถ้าเราโดนไล่โดนไล่ตีนะคะ ก็คีสิบสองดีกว่า แนะนำคีสิบสองนะ ไปที่เกรดหนึ่งกันค่ะ เกรดหนึ่งก็จะใส่ตัวใหม่ก่อนเลยค่ะ กับเจ้าตัวเปิดห้าห้าสามค่ะ Black Claw นาคีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำแก้วมันเป็นงูเพราะมันคือนาคีนั่นเอง มีความสามารถ Continue Van Rear ใน turn คุณ ถ้ามีการ์ดใบใหม่เข้า Damage Zone ของคุณใน turn นี้ อ่ะไม่ใช่คุณด้วย บอกว่ามีการ์ดใบใหม่เข้าสู่ Damage Zone ใน turn ของผู้เล่นคนใดก็ได้นะคะ ผู้เล่นคนใดก็ได้ใน turn นี้ ก็คือคู่แข่งก็ได้เราก็ได้จะบวก ห้าพัน เลยนะคะ แล้วก็ text skill ข้างล่าง auto van rear คือเปิด ห้าห้าสาม เปิดเจอก็หยิบขึ้นมือแล้วก็ทิ้งหนึ่งนะคะ อีกใบหนึ่งค่ะเป็นใบใหม่ตัว Black Closure Sophiel นะคะ ใบนี้มีความสามารถที่ช่อง Vanguard เป็น auto เมื่อโจมตีฮิตได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ การ์ดอีกหนึ่งความสามารถ rear guard text ความสามารถ rear guard คือเก่งมากสำหรับตัวของโซฟิเอล โซฟิเอลบอกว่าเมื่อลงสนามถ้า Vanguard มีคำว่า Black ในชื่อการ์ด ซึ่งถ้าเราไม่หลุด ride นะคะ เราจะสังเกตได้ว่าตัวที่มีคำว่า Black เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก เกรดสองก็มี เกรดหนึ่งเนี่ยมีต้องสองตัวรวมถึงตัวเองด้วยกับตัวเปิดห้าห้าสามนะคะ บอกว่า cost คือทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ นำการ์ดจาก Damage Zone หนึ่งใบกลับขึ้นมือ ถ้านำกลับขึ้นมือนะคะ สร้างความเสียหายใส่ตัวเองหนึ่ง damage ก็ความสามารถนี้ใช้เพียงการ์ดที่มีชื่อเดียวกับ unit นี้ในสนามนะคะ ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อ turn จะให้ตัวนี้ลงมาปุ๊บกดเสร็จจะลงมาใหม่กดไม่ได้นะ เพราะเขาบอกเรียบร้อยแล้วว่าใช้ได้แค่ความสามารถนี้เพียงหนึ่งครั้งต่อ turn เท่านั้นนะคะ มันจะสังเกตได้ว่าไอ้เครื่องหมายสีชมพูที่เป็นหนึ่งทับ turn น่ะ ไอ้ตัวนั้นน่ะจะใช้ได้หลายใบหนึ่งครั้งต่อ turn น่ะ มีสี่ก็ใช้ได้สี่ตัว ต่อตัวเดียวนะ มีสามตัว สมมุติยืนแถวหลังสามตัว ถ้ามันเป็นสัญลักษณ์หนึ่งขั้นด้วย turn น่ะ ที่เป็นกรอบสีชมพูอ่ะ มีสามตัวก็กดสามตัวได้ ตัวละหนึ่งครั้ง แต่เจ้าตัวเนี้ยสังเกตดูมันจะไม่มีวิธีการแยกก็ง่ายๆเลย มีกรอบชมพูกดได้ตัวละหนึ่งครั้ง แต่จะกดกี่ครั้งต่อตัว เอ้ย พูดผิด ตัวกรอบสีชมพูอ่ะ กดกี่ตัวก็ได้ แต่ตัวละหนึ่งครั้ง ส่วนเจ้าตัวไม่มีกรอบเนี่ย หนึ่งครั้งต่อ turn หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ จะได้ไม่สับสนกัน จำไว้ถ้าเป็นกรอบสีชมพูเราจะกดตัวละหนึ่งครั้งกี่ตัวก็ได้ มาถัดมาจะเป็นตัวของ Scaling Angel อันนี้มีความสามารถ Auto Vanguard เหมือนกัน เมื่อลงสนามทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งเพื่อจั่วหนึ่ง กับอีกหนึ่งความสามารถ Auto Rear Guard นะคะ บอกว่าเมื่อลงสนาม ถ้า drop zone นะคะ อ่ะ ถ้า drop zone ของคุณมีการ์ด Normal Unit อยู่ นำการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่านะคะ ที่หงายหน้าอยู่ใน Damage Zone หนึ่งใบเข้าสู่ soul จากนั้นเลือก Normal Unit จาก drop zone หนึ่งใบนะคะ เอาการ์ดไปนั้นเข้า Damage Zone คุณ อ่ะ เอาคว่ำ เอาเข้าในสภาพหงายนะคะ ไม่ใช่คว่ำ เพราะว่าเขาไม่ได้ระบุให้คว่ำเนาะ ปกติเนี่ยถ้าจะคว่ำก็คือเอา เขาจะเขียนว่าเอาเข้าในสภาพคว่ำ แต่ว่าถ้าไม่บอกก็คือเอาเข้าหงายนั่นเอง ใบถัดมาค่ะจะเป็นตัวของไซริตเลสอาเลเชอร์เป็นน้องแพนด้านะคะ แพนด้าแดง บอกว่าเอาเข้า soul ค่ะ เรื่องนี้สองใบของเราบวกห้าพันจนจบ turn ก็ใส่มาเติม soul ไม่มีอะไรนะใส่มาเฉยๆเลย เพราะว่า deck เรามี soul การใช้ soul ที่ค่อนข้างเยอะ แถมเจ้าตัวนี้ buff พลังได้ด้วย ก็มีหนึ่งตัวก็วนๆเล่นเอา ถ้าขึ้นก็เล่นไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ตัวนี้ก็เติม soul ได้อะนี่ก็จะเป็นเกรดหนึ่งทั้งหมดสิบสองใบค่ะ แล้วเราไปอยู่กันที่เกรดสองกันเลย เกรดสองเราจะเริ่มที่ตัวใหม่เหมือนกันค่ะ จริงๆมันก็ไม่ใช่ตัวใหม่หรอกมันเก่าแหละ แต่ว่ามันออกมาใน My Turn เนี่ย ตัวนี้ชื่อว่า Black Mapping Sarafiel อะ Black อีกแล้วติด Black ก็คือเจ้าตัวนั้นกดสบายเลยเพราะติด Black เยอะมาก Continue rear guard ใน turn คุณค่ะ ถ้ามีการ์ดใบใหม่เข้าสู่ Damage Zone ของคุณใน turn นี้ตัวนี้บวกหมื่นกลับเป็นหนึ่งความสามารถ vanguard rear guard เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่ง heal การ์ดหนึ่งใบจาก Damage Zone และสร้างความเสียหายใส่ตัวเองนะคะหนึ่ง damage ความสามารถนี้สามารถใช้การ์ดที่มีชื่อเดียวกับการ์ดมีได้เพียงแค่หนึ่งครั้งต่อ turn เท่านั้นนะคะ ก็ตัวเดียว turn เดียว ครั้งเดียวนั่นเองใบถัดมาจะเป็นตัวของนี่เลย เทพธิดาปืนกลแห่งความรักโนกิเอลใส่มาทำไม ใส่มาเพื่อทำให้ dam เราหงายนั่นแหละ เพราะว่า skill มันค่อนข้างดีเลย แล้วก็ทำให้วนตัวเล่นนะคะโนกิเอลบอกว่าเมื่อลงสนามจากมือ counter blast soul blast หนึ่งนะคะ ค้นหาการ์ดที่มีคำว่าโนกิเอลนะคะ จากกองนะคะ ไม่เกินหนึ่งใบนำลง damage zone และสลับกองการ์ด ถ้านำการ์ดใบนั้นลง damage zone นำการ์ดที่คว่ำหน้าอยู่ใน damage zone หนึ่งใบนะคะ กลับขึ้นมืออ่าเลือกของเล่นคว่ำแล้วก็ counter blast จากเทคตัวนี้แหละ แล้วก็เอาใบคว่ำอ่ะเป็นของเล่นแล้วขึ้นมือสลับกัน แล้วก็อีเจ้าโนกิเอลเนี่ยหนึ่งใบจากกองลงไปในสภาพหงายนั่นเองก็เหมือนเรา soul blast แค่หนึ่งอ่ะเอาจริงๆเหมือน soul blast หนึ่งเพราะเราเลือก heal เราเอาการ์ดที่มันคว่ำอยู่ขึ้นมืออยู่แล้วแล้วเหมือน heal damage ฟรี counter charge ฟรีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อันนี้เหมือนกันค่ะหนึ่งครั้งต่อชื่อเดียวกันต่อ turn เท่านั้น ใส่มาสามใบค่ะ เกรดสองใบสุดท้ายค่ะ จะเป็นตัวของ Black Archelius ยาบคีเอลโหชื่อ Black เหมือนเดิมอ่ะใบนี้บอกว่า auto van rear เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งบวกสามพันเลยนะคะจนจบ turn จากนั้นนำการ์ดหนึ่งใบนะคะ จาก damage zone กลับขึ้นมืออ่ะแล้วก็ถ้านำกลับขึ้นมือสร้างความเสียหายหนึ่ง damage นะคะ ความสามารถนี้สามารถใช้เพียงชื่อที่มีชื่อเดียวกันกับตัวเองเนี่ยอ่ะเห็นไหมว่ามันไม่มีหนึ่งขั้น เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มี ถ้าเกิดว่ามันจะลงกี่ตัวก็ได้มันจะเก่งเกินไปเนาะก็เลยแบบว่าชื่อเดียวกันใน turn นี้ได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะสำหรับยับคีเอลใส่เกรดสองทั้งหมดสิบเอ็ดใบค่ะ มาดูกันที่เกรดสามดีกว่า เกรดสามเราก็จะใส่เจ้าตัวของ Black Silver Gaviel นะคะสี่ใบค่ะ กาวิเอลเป็นตัวที่หัว van เราอ่ะค่อนข้างเก่งในตัวนี้เก่งมากๆ เพราะมันจะไม่สามารถมันเราจะไม่ ride ตัวอื่นนอกจากตัวนี้อยู่แล้ว นอกจากหลุดนะคะได้บอกว่า Continue Vanguard ใน turn คุณ ถ้าเคยมีการนำการ์ดใบใหม่เข้า Damage Zone ของผู้เล่นคนใดก็ได้นะคะ รวมกันนะคะสามใบหรือมากกว่าใน turn นี้ unit แถวหน้าทั้งหมดของคุณได้รับพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น นั่นเอง Active ค่ะ ช่อง Vanguard หนึ่งครั้งต่อ turn อ่ะสัญลักษณ์สีชมพูเนี่ย แต่มันเป็น van ไง ถ้ามันยืน rear ได้มันจะเก่งเกินไปเนาะเจ้าตัวนี้ก็เลยเป็นแค่ van หนึ่งครั้งต่อ turn ค่ะ counter blast soul blast หนึ่งนำการ์ดจาก damage zone ของคุณหนึ่งใบนะคะ ขึ้นมือ และนำการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบนะคะกลับใต้กอง สร้างความเสียหายใส่ unit นี้สอง damage เลยนะคะ ก็เป็นการเอา trigger ออกมาให้ได้นั่นเองใบถัดมานี่ก็ Black เหมือนกันค่ะ Black Observe Haniel ตัวนี้เก่งมาก เป็นตัวที่เก่งและเป็นตัวที่ถูกพูดถึงเยอะมาก ถ้าจำลองแดมมาตัวนี้จะเป็นตัวที่เก่งมาก Angel จะกระโดดขึ้นแบบพุ่งพรวดขึ้นไปข้างบนสู่ทะยานสู่ tier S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  เลยใบนี้บอกว่า auto van rear เมื่อลงสนามถ้า vanguard คุณมีคำว่า Black นะคะ ในชื่อการ์ด counter blast หนึ่งนะคะ call การ์ดจาก damage zone หนึ่งใบลงช่อง rear guard และสร้างความเสียหายหนึ่ง damage ใส่ vanguard ของคุณความสามารถนี้ใช้เพียงการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับ unit นี้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อ turn เท่านั้น auto rear guard ค่ะ เมื่อเจ้าตัวนี้โจมตีสาม counter blast ค่ะจนจบการต่อสู้นั้นนะคะ unit นี้จะพลังเพิ่มขึ้น หมื่นห้าพัน critical บวกหนึ่งนะคะอ่าและคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากมือลงช่องป้องกันได้ เมื่อจบการต่อสู้ให้นำเจ้าตัวนี้เข้าสู่ soul นั่นเองอ่าใบถัดมาเกรดสามอีกหนึ่งใบค่ะ เจ้าตัวนี้จะเป็น Holy Seraph Nogiel นะคะ ใบนี้เอามาทำอะไร ใบนี้นี่แหละ เอามาทำให้ตัวของฮามิเอลมี counter blast เป็นเวลาโดนกัก dam นะคะ บอกว่าเมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งค้นหาการ์ดเกรดหนึ่งจากกองไม่เกินหนึ่งใบนะคะไม่ใช่เกรดหนึ่งค้นหาการ์ดหนึ่งใบ ค้นหาการ์ดหนึ่งใบจากกองที่มีคำว่าโนกิเอลไม่เกินหนึ่งใบเอาเข้า damage zone ของคุณนะคะ แล้วสับกอง ถ้านำเข้า damage zone นะคะ จบ turn นำการ์ดหนึ่งใบจาก damage zone กลับไปใต้กองนะก็อาจจะเอา trigger กลับได้นะวน trigger กลับได้ไว้นะ เพราะเขาบอกว่านำการ์ดไงไม่ได้บอกว่านำ normal unit หรือ trigger unit นะอ่ะในเมื่อเป็นการ์ดเราก็สบาย auto vanguard ค่ะ เมื่อ unit โจมตี soul blast หนึ่งใบนะคะ ถ้า damage zone คุณมีการ์ดที่มีคำว่าโนกิเอลหงายหน้าสามใบหรือมากกว่า stand rear guard หนึ่งใบ แต่ถ้ามีสามใบมีห้าใบหรือมากกว่า stand rear guard ของคุณสองใบแทน นั่นเอง ก็เป็นอันเนี้ยไม่ได้ใช้หรอกนอกจากจะหลุดถึงจะเล่น แต่มันเราไม่ได้ใส่โนกิเอลมาเยอะไง เอาเป็นว่าไม่หลุดจะดีที่สุดนะคะ อย่าไปเผลอ ride มันอย่าไปหลุดนะ ride ตัวนี้ดีกว่า นี่จะเป็นเกรดสามทั้งหมดแปดใบค่ะแล้วเราจะไปอยู่กันที่วิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยค่ะเข้าสู่ที่วิธีการเล่นของ Angel Feather กันดีกว่า พี่ย่าขออนุญาตเซตมือแบบนี้นะคะ แล้วก็สลับกล้องจะได้ง่ายต่อการอธิบายด้วยนะคะทีนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลย เราเป็นฝั่งเริ่มก่อนเท่านั้นค่ะ เพราะเราจะเก่ง เราต้องเริ่มก่อนก็ turn จั่วการ์ดหนึ่งใบค่ะ ride ค่ะ เปิดห้าสาม Black Call นาคีตัวเริ่มค่ะจั่วอีกหนึ่ง skill นาคีเปิด top deck ห้าใบ ไม่เจอเลยก็สลับกองค่ะ ปึ๊บ ทีนี้ผู้แข่งเขาจะต้องตีเรา เราจะต้องเอาหนึ่ง damage ถ้าเขาไม่ตีแสดงว่าเขารู้ทัน แต่ไม่เป็นไร ถ้าเขาไม่ตีเรามีตัวนี้เล่น แต่ถ้าเขาตีเราก็ใช้ตัวนี้เล่นได้เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเอาใบนั้นขึ้นมือหรือเปล่า ถ้าเราเจ็บ dam damage check ค่ะ ขีพลัง ไม่ต้องเอาค่ะ ไว้งั้นแหละ <laughs> เข้า turn จั่วค่ะ หรือว่าเราจะเอามากาดอ่ะ มันก็มีแค่ว่าจะเอามากาดหรือไม่เอามากาดแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้พี่ย่าก็จะ ride เป็นเจ้าตัวนี้แหละ แบ็ค อาร์คิวเลียส ยับคีอิวมาลงสนามหนึ่ง counter blast ค่ะ บวกสามพันให้เจ้าตัวนี้เลยอ่าแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตหยิบกล่องลูกเต๋าอันทรงพลังก่อน บวกสามพัน จากนั้นนำการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบกลับขึ้นมือค่ะ อ่า เขาบอกว่านำการ์ดหนึ่งใบจาก damage zone มือ ไม่ได้บอกว่าเอาคว่ำหรือหงาย เพราะฉะนั้นหยิบได้หมดค่ะ เพราะเป็นการ์ด ถ้าเอาขึ้นมือสร้างความเสียหายหนึ่ง damage ค่ะ อ่า ไม่มีอะไร จากนั้นก็ เราจะลงตัวนี้อีกที เพราะเราจะเฮ ใบนี้บอกว่าเมื่อลงสนามนะคะ soul blast หนึ่ง heal หนึ่ง damage ค่ะ soul blast ใบนี้ heal หนึ่ง damage และสร้างความเสียหายใส่ vanguard หนึ่ง damage damage check คีนี่เป็นไงล่ะ มี vanguard เราจะออกหมื่นสองนะ พี่ย่าก็จะวางหมื่นให้ vanguard แล้วก็หนึ่งคีให้ vanguard นี่เลย แล้วบอกว่าใน turn คุณถ้ามีการ์ดใหม่ๆเข้าสู่ damage zone นะคะ อีเจ้าตัวนี้ค่ะแบ็กเซแบ็กแมปปิ้งซาลาฟิเอลจะบวกหมื่นด้วย ถ้ากับว่าเราจะตีทั้งหมดหมื่นเก้ากับสองหมื่นสองซึ่งแรงมาก แล้ว counter blast ยังมีด้วย การกัก dam ได้นะคะ การที่เรามีตัวนี้ ride กับเจ้าตัวนี้เล่นนะทำให้เรามี counter blast เหลือใช้แน่ๆหนึ่งหนึ่ง counter blast ใน turn หน้าอ่ะเราจะตีไปเลยค่ะสองหมื่นสองสองคีได้เช็คค่ะ คีโอ้โหอันนี้ขี้โกงขี้โม้เกิน คี van ค่ะ คี van พลังข้างอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเขาปล่อยนะ เนี่ยแค่นี้ตีสามคีแล้ว <laughs> ง่ายไหม <laughs> มันต้องได้เอา แต่ถ้าเป็นออร์ค่อยมาเรียงได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ก็ตีค่ะสองหมื่นเก้าอะไรก็ว่าไป แล้วผ่าน turn ไปเลยค่ะ ทีนี้ก็ต้องให้คู่แข่งเขาตีมาแล้วถ้าคู่แข่งเขาตีเราหนึ่ง dam เนี่ย เราก็จะมีสอง dam อะสมมติเขาตีเราไม่มีอะไร อาจจะต้องเสร็จทิ้ง แค่นี้พอ turn จั่วค่ะ โหคีเยอะจัง ride ค่ะ เป็นตัวของ Black Silver Gavial นะคะ Protect One ค่ะ อืม ค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่ call ใบนี้แล้วกัน skill ใบนี้ค่ะ หนึ่ง counter blast บวกสามพัน สามพัน จากนั้นค่ะ นำการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ ถ้านำขึ้นมือเจ็บหนึ่ง damage ค่ะ ปากไม่มีอะไร จากนั้น skill ของใครดี อืม ใช้ skill ใครดีล่ะ เราไม่มีอะไรที่ต้องแบบว่า ถ้าอย่างนี้เราก็ใช้ skill van ไปเลยดีกว่า skill van หนึ่ง counter blast ค่ะ อืม counter blast คีย์แล้วกัน soul blast หนึ่งใบ จากนั้นนะคะ บอกว่านำการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบนะคะ ขึ้นมือพี่ยาย่าเอากาวิเอลขึ้นมือ ไว้ ride ใหม่ และนำ critical กลับใต้กองค่ะ จากนั้นสร้างความเสียหายสอง damage ใส่ vanguard ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร อืม อ่า ทีนี้เราก็จะมีของเล่นเจ้าตัวนี้แหละ อืม พี่ยาขอใบนี้แล้วกัน อ่า เมื่อลงสนามถ้า vanguard มีคำว่า black ในชื่อการ์ดหนึ่ง counter blast ค่ะ ปุ๊บ แล้วก็ call การ์ดลงช่อง rear guard หนึ่งใบนะคะ พี่ยา call ใบนี้แล้วกัน เราเริ่มก่อนเนาะ เราปัดเพจให้เป็นยี่สิบดีกว่า อ่ะ จากนั้นนะคะ สร้างความเสียหายอีกหนึ่ง damage ค่ะ damage check ไม่มีอะไร vanguard ก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี อ่า อันนี้ก็คือเขาก็คือเราก็เติมกระดาษได้ง่ายๆเลยจากเตรียมเรานะคะ แล้วก็มือมี protect มี skill เจ้าหนึ่งบอกว่า เมื่อลงสนามที่ call มาจากฮามิลนะคะ นำการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าที่หงายหน้าอยู่ใน damage zone หนึ่งใบเข้าสู่ soul ค่ะ เอาแบบนี้เข้าสู่ soul จากนั้นนะคะ เลือก normal unit หนึ่งใบจาก drop zone เอาเข้า damage ค่ะ เอาเก็บไว้ใช้ turn หน้าเนาะ เก็บไว้ใช้ turn หน้าก็เป็นเจ้าตัวใบนี้แล้วกัน ไม่มีอยู่แล้วนี่ งั้นก็ใบนี้ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมา battle กันเลยค่ะ บอกว่าถ้ามีสามใบหรือมากกว่าใน turn คุณนะคะ ปุ๊บ เจ็บสามใบ มีการเจ็บนี่หนึ่ง อันนี้สอง อันนี้สามสี่ โอเค แถวหน้าบวกหนึ่งหมื่นแล้ว สองหมื่นสองตี van ค่ะ ได้เช็ค คริ อ่า คริให้ vanguard พลังที่ง่ายให้ rear guard ข้างนี้แล้วกัน second check คริโห อันนี้มามู คริให้ vanguard ถ้าเขาปล่อย นั่นเอง อันนี้จะเป็นสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ อ่ะ ยี่สิบสอง ถ้าเขายิงเกรดสอง เขาจะต้องป้องกันหมื่นห้า ให้ข้างนี้หมื่นห้า พี่จะไปวางข้างนี้แล้วกัน จะได้เป็นสามหมื่น สามหมื่นจะได้ขอพลังชิวทั้งหมด สองหมื่นห้า จะได้เป็นสามหมื่นสอง ไอ้สามหมื่นสี่นั่นเอง อ่ะ พี่ยาก็จะเอาข้างนี้ตีก่อนนะคะ ปุ๊บ แล้วก็ข้างนี้ตีค่ะ เดี๋ยวเราก็จบ turn ไม่มีอะไร พร้อมกับ dam หงายสองใบนะคะ เราจะเสพทิ้ง หรืออาจโดนตีข้าง เพราะว่าตัวนี้มันเก่งเขาต้องเคลียร์แล้วก็เจ็บค่ะ สมมติพี่ย่าเจ็บสอง dam แล้วกัน โอ้โห เป็นตัวนี้หมดเลย ปากาศด้วย อ่ะ ปากาศอีก อ่ะ พอแล้ว เรา เราจะจน อ่ะ เข้า turn จั่ว โห เป็น heal trigger ride ค่ะ กาวิเอล protect จากนั้นค่ะ อืม เอาใบไหนดีอ่ะพี่ย่าเอาใบนี้แล้วกัน ลงโนกิเอลก่อน skill ค่ะ counter blast หนึ่งใบ พี่ย่าจะเอาใบเนี้ยขึ้นมือนะคะ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งใบค่ะ จากนั้นนะคะค้นหาการ์ดที่มีคำว่าโนกิเอลนะคะ นำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ damage zone ค่ะ โนกิเอลอ่ะพี่ย่าเอาใบนี้ลงไปก่อน กันไว้ตอนที่เรา dam แบบว่าโดนกักเหลือ dam เดียวนะคะ จะได้มีกาวิเอลกดแล้วเอาตัวนี้ขึ้นมา เอาไปลงปุ๊บ จากนั้นหยิบหนึ่งใบค่ะ พี่ย่าก็หยิบใบนี้ขึ้นมือมา เพราะเราจะเอามาเล่น อ่า แล้วก็ call เจ้าใบนี้ค่ะ ฮามิเอล แล้วก็ skill ฮามิเอลค่ะ อ่า call หนึ่งใบ เผื่อนี้พี่ย่าอยากเจ็บ dam มากๆ เพราะฉะนั้นแล้ว counter blast ใบนี้แล้วกัน แล้วก็ call นะคะ call มา ปุ๊บ แล้วก็เจ็บหนึ่ง dam ค่ะ ไม่มีอะไร อ่ะ แล้วก็อันนี้เราจะมีการ์ดเข้า dam หมดทั้งหมด หนึ่ง สอง มีการ์ดเข้า dam สองใบ อ่ะ skill ใบนี้เมื่อลงสนามค่ะ counter blast หนึ่งใบ แล้วก็บวกสามพันก่อนเลย ปุ๊บ จากนั้นเอาใบนี้แหละขึ้นมือ แล้วเจ็บอีกหนึ่ง dam คลิอืม ถ้าสมมติเขา dam สามใช่ไหม เราจะกัก dam เขาอ่ะ พี่จะให้ขีข้างนี้ค่ะ แล้วก็พลังข้างนี้ อ่ะ เพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน มันมีความลับนางฟ้า เพราะ deck คือ deck นางฟ้านะคะ อ่า แล้วก็สลับตำแหน่ง อย่างนั้นพี่จะลงใบนี้ค่ะ ทับโนกิเอลเลย ดีไหม อ่ะ ดี อืม ใบนี้บอกว่า เมื่อลงสนามนะคะ ถ้า vanguard มีคำว่า black ในชื่อการ์ดนะคะ ทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบ พี่ย่าทิ้งเป็น critical trigger จากนั้นนะคะ นำการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบกลับขึ้นมือ อืม เอาเป็นแพนด้าแดงแล้วกันกลับขึ้นมือ จากนั้นสร้างความเสียหายหนึ่ง damage damage check ไม่มีอะไร โอเค เข้าครบสามใบแล้วค่ะ กาวิเอลแถวหน้าบวกหมื่น ยังไม่พอค่ะ ยังไม่ได้กด skill van skill van หนึ่ง counter blast ค่ะ อืม เอาคีย์แล้วกันเนาะ แล้วก็ soul blast หนึ่งใบ เอาหนึ่งใบขึ้นมือค่ะ พี่ย่าเอาเป็นใบนี้ขึ้นมือ แล้วเอาใบนี้กลับใต้กองค่ะ แล้วสร้างความเสียหายใส่ตัวเองสอง damage ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร อืม ถ้าเราอยากเราอยากทำเพิ่มเราสามารถใช้เบนี้ได้เนาะในการเช็ค trigger เพราะเนี้ยเรารู้สึกบอดแล้ว ถ้าเราจะเอา trigger เพิ่มอ่ะ อันนี้ยังทำได้ ลงสนาม soul blast หนึ่งค่ะ heal หนึ่ง dam เรา heal เป็น อันนี้เก็บไว้ใช้ เรา heal ใบนี้แล้วกัน สร้างความเสียหายหนึ่ง damage ไม่มี อ่า โอ้ เราบอดสามสี่ใบติดนะคะ เท่ากับว่าใบถัดไปของเราจะต้องเป็น trigger แน่ๆค่ะ เอาออก แทนท่าแทงค่ะ ยัดเข้าไปค่ะ ห้าพันในข้างนี้ แล้วก็ห้าพันอีกข้าง เอาข้างนี้ดีกว่า อันนี้ดำ อันนี้ห้าพันเป็นหมื่นห้า ปึ๊บ อืม แล้วก็จะมาเปิดฉากการโจมตีกันเลย ด้วย vanguard สองหมื่นสองพันค่ะ twin drive check นี่ไงเห็นไหม อัตราการออกคีจะเพิ่มขึ้นเพราะเราตก dam board เราก็จะถ้าเขา เขาจะ พี จี เวนแล้วไปปล่อยข้างนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นพี่ย่านะคะพี่จะให้ ถ้าเขา พี จี เวนนะ คลิกข้างค่ะ พลังให้ข้างนี้เท่านั้น second check ไม่มี จากนั้นค่ะ <laughs> จากนั้นทำการโจมตีด้วยฮามิเอล สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่นห้า สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่นห้า สองคิห้าหมื่นห้า สองคิบวกนี้เป็นห้าหมื่นห้า สามคิ skill ฮามิเอลค่ะ สาม counter blast นะคะ จากนั้น ตัวนี้จะบวกอีกหมื่นห้าค่ะ หมื่นห้า ก็จะเป็นอันนี้ห้าพันก่อนเนาะ ปัดเป็นสองหมื่น แล้วก็บวกอีกหมื่น อืม จากนั้นก็ อ่า บวกอีกหนึ่งคริด้วย และคู่แข่งก็ปา พี จี กะเลนนี้ไม่ได้นะคะ พี่ยะถึงอัดเลนนี้ไว้เพื่อจะปิดประตูให้เราชนะ และให้อีกฝั่งปิดประตูตายเลย สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น สี่คริ นะคะ ห้า พี จี เอาที่ไหนมากาด <laughs> แล้วก็ข้างนี้ตีค่ะ ถ้าเขายังรอดอยู่นะ สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามสิบห้า ข้างนี้สามห้า ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ Angel Feather นั่นเองนะคะ เราจะเก่งกันที่ฮามิเอลเท่านั้นค่ะ <laughs> ในกอ trigger จะเก่งที่ฮามิเอลเท่านั้น ก็เป็นประมาณนี้นะคะ สามารถเอาไปปรับลองเล่นกันนะคะ แล้วก็ อ่า ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดlike กดshare กด subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ แล้วก็ แล้วก็ หลังจากเดือนนี้ คือมันงานถี่ยิบมาก พี่ย่าต้องให้ทีมงานตัดถี่ยิบถ่ายเยอะมากแล้วตัดถี่ด้วย เพราะว่าอะไร มี My Turn เข้าใหม่นะคะ หลาย clan มาก มี Great Nature Hamsuki มี Aqua Force Varios มีอะไรอีกนะ นุบาธามะฮันโซ แล้วก็มีเกียร์โคนิเคิลอีกนะคะ แล้วเหมือนจะมีอีกนะ ถ้าที่ย่าจำไม่ผิดนะ มีแคนหนึ่งอะ คือมันมันมันมีเยอะมากอะ มันมีเยอะเกินไปอะ แบบเยอะมากๆในเดือนนี้นะคะ ก็เอาว่าอีกแคนหนึ่งที่ย่าจำไม่ได้แล้วใครจำได้ก็เม้นพูดคุยกันคอมเมนต์ได้นะคะว่ามันคือแคนอะไร แต่รู้สึกว่ามันมีห้าแคนนะ ถ้าจำไม่ผิดอะ เยอะเกินไปจริงๆ แบบว่ามาถี่มาก แล้วเราจะต้องถ่ายคลิปไฟเดี๋ยวจะมี deck profile อีก ซึ่งเราจะต้องแน่นตารางแน่นเอียดเลยนะคะ แล้วก็จะรีบทำให้ทุกคนดูจะได้ไม่ต้องเหงานะคะ เราจะได้มีคลิปดูทุกๆวันนั่นเอง อยู่กับอายามะไปเรื่อยๆในทุกๆวันนะคะ วันนี้พี่เอย่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิป deck profile และคลิปไฟในคลิปหน้าๆ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย